สวัสดีครับ ขอต้อนรับในช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีและข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้ข่าวเพียบเลยนะครับผมทั้งเรื่องของอนาคตนะครับโรเมโอลาเวียนะว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนขายพ้นทีมไปก็ได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เชลซีนะตอนนี้เล็งกองหลังดาวรุ่งของแรงส์ครับผมจะเป็นใครเดี๋ยวไปฟังกันนะแล้วก็ไทริกจอร์จมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกปล่อยออกจากทีมในกรณีที่ว่าต้องการโอกาสย้ายทีมในการโอกาสลงเล่นมากขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะเนื้อหาส่วนอื่นจะเป็นไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะก่อนจะไปเริ่ม ไปเริ่มกันที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนื้อหาของเชลซีนะไปเริ่มวันนี้นี่เมื่อคืนนะครับผมแมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับผมเมื่อวานลงเล่นเป็นคู่แรกนะแล้วก็สุดท้ายชนะไปด้วยนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมเมื่อวานโอ้โหโดนชมมากๆเลยนะเล่นหลังสี่ด้วยนะครับผมรูเบนอโมริมยอมปรับแผนสักทีนะจากที่เล่นหลังสามแล้วก็สุดท้ายมาเป็นหลังสี่นะครับผมเมื่อวานเก็บ clean sheet ได้แล้วก็เป็นดอกูนะครับผมยิงเข้าไปเป็นประตูแรกของตัวเองให้ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะชื่นมื่น ชื่นมื่นเลยเมื่อวานแฟนผีนะครับผมแล้วก็ทำให้ฝั่งของแมนยูเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้านะชั่วคราวต้องใช้คำว่าชั่วคราวเนี่ยมียี่สิบเก้าแต้มเท่ากับเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันว่าลิเวอร์พูลคืนนี้ผลงานจะเป็นยังไงรวมถึงเชลซีในคืนนี้ด้วยนะจะตกอันดับสี่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก็อ่ะดีใจกับแฟนผีด้วยแล้วกันฟอร์มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากที่แพ้มานะครับผมก็เก็บชัยในบ้านได้ดีใจกับแฟนผีด้วยนะครับอ่ะแล้วทีนี้เนี่ย เมื่อคืนเนี่ยผมทำไลฟ์ก่อนเกมไปนะใครไม่ดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างบนแล้วกันนะก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับผมคาดเดา line-up คาดเดาสกอร์รวมถึงสถิติต่างๆมีเพียบเลยนะไปตามดูกันได้นะครับผมย้ำนะคืนนี้มีบอลนะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมน่าจะจบประมาณตีสองครึ่งเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีไลฟ์หลังเกมอีกทีนึงแล้วกันนะครับ สั้นๆนะสั้นๆกับไลฟ์ก่อนไอ้กับการที่พูดถึงก่อนเกมไปนะครับผมทีนี้ อ่ะมาเข้าเรื่องเนื้อหาของวันนี้กันเลยแล้วกันนะไปพูดถึงคนนี้ก่อนแล้วกันโอ้โหชื่อแม่งออกเสียงยากเหมือนกันนะครับผมเป็นกองหลังดาวรุ่งของแรนส์ชาวฝรั่งเศสนะครับผมคนนี้เนี่ยชื่อว่าเจเรมี่ยักเกยักเกนะครับผมโอ้โหแม่งออกเสียงจักเกอ่ะประมาณอย่างนั้นถ้าเป็นแบบถ้าถ้าเป็นออกเสียงภาษาอังกฤษก็คือจักเกสอะไรประมาณนี้แต่ก็อ่ะภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นยักเกนะครับผมอ่ะไซมอนจอห์นสันอาร์ติยูเคเนี่ยบอกว่าเชลซี แทบจะไม่มีแผนขยับทีมชุดใหญ่ในตลาดเดือนมกราแล้วนะโดยจะโฟกัสไปที่การวางแผนสำหรับซัมเมอร์เป็นหลักอาจจะมีการซื้อนักเตะดาวรุ่งเพื่ออนาคตนะและปล่อยให้ต้นสังกัดเดิมยืมไปนะหรือว่าจะเป็นปล่อยให้ทีมอื่นยืมซึ่งเป็นแนวทางที่สโมสรใช้มาหลายปีแล้วขณะเดียวกันเชลซีกำลังจับตาผู้เล่นอายุน้อยบางรายนะเช่นคนในรูปนะครับผมนั่นคือเจเรมี่ยักเกของแรนส์นะแล้วก็คนที่เคยผมที่เคยเล่าให้ฟังไปนั้นนั่นก็คือจิยองเอ็นเกสตองนะครับผมของแซงเอเตียงนะเป็นเพียงการ scout แต่ตอนนี้ยังเป็นเพียงการ scout อยู่เท่านั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็เข้าสู่เดิมอ่ะ ก็น่าจะไปเป็นเหมือนการเสริมเพื่อสตราสบูร์กซะมากกว่านะเพราะก็ยังอยู่ในลีกเอิงนะครับผมอาจจะเป็นการซื้อเนี่ยไอ้ยักเกเข้ามาซื้อไอ้เกสตองเข้ามาแล้วก็อาจจะไปเสริมทีมทีมลูกอย่างสตราสบูร์กก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นจับตาดูกันการเสริมทัพของเชลซีจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงซัมเมอร์ในช่วงหน้าหนาวก่อนแล้วกันก่อนจะไปซัมเมอร์นะครับอ่ะและทีนี้เนี่ยไซมอนจอห์นสันเนี่ยก็ยังพูดต่ออีกนะอนาคตเริ่มไม่แน่นอนนะครับผมสำหรับโรเมโอลาเวียนะเจ็บบ่อยเจ็บเยอะเจ็บแยะชิบหายเลยนะครับผมฝั่งของไซมอนจอห์นสันเนี่ยบอกว่า เชลซีเนี่ยให้ความสำคัญกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางในทีมชุดใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นะจากปัญหาอาการบาดเจ็บต่อเนื่องของโรเมโอลาเวียที่ลงเล่นไปแค่สามสิบนัดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเนี่ยด้วยค่าตัวกว่าห้าสิบล้านปอนด์นะ เป็นไปได้เลยว่า ขายเนี่ยอาจจะไม่ไม่ขายก็ต้องน่าจะถูกปล่อยยืมไปซาสบุกหรืออะไรประมาณนี้อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็ เออดีหน่อยที่ค่าเหนื่อยก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็ค่าตัวค่าตัวก็ยังพอรับได้แล้วมันอายุยังน้อยอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันละกันนะว่าอย่างที่เรารู้กันเนี่ยแหละในตลาดซัมเมอร์เนี่ยเชลซีน่าจะเสริมมิดฟิลด์ตัวกลางนะเดี๋ยวรอดูว่าโอ้โหจะเป็นแบบที่เราคิดกันไว้หรือเปล่าคอบบี้ไมนูเอยเอเลียตแอนเดอร์สันเอยอดัมวอลตันเอยอะไรประมาณนี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันต่อไปรวมถึงอนาคตของโรเมโอลาเวียจับตาดูกันนะครับ โอเคอาไซมอนจอห์นสันทิ้งท้ายนะครับผมกับอนาคตของคนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับผมฝั่งของไซมอนจอห์นสันเนี่ยมีการอัปเดตเรื่องของไทริกจอร์จนะบอกว่าดาวรุ่งอย่างไทริกจอร์จเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายทีมนะและอาจจะย้ายทีมนะหากได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นแล้วก็ด้านการปล่อยยืมเนี่ยตอนนี้เชลซีเนี่ยใช้โควต้าต่างประเทศครบแล้วนะครับผมทำให้ต้องมองหาทางเลือกภายในประเทศอาจจะมีนักเตะอย่างเดวิดวอชิงตันนะรวมถึงแซมรัสซากี้นะออกไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมในช่วงปีใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าไทริกจอร์จถ้าจะออกจากทีมถ้าแบบยืมตัวก็อาจจะยืมตัวในประเทศแต่ถ้าขายก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะขายได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอ้าวเดี๋ยวรอดูกันนะว่าไทริกจอร์จจะได้ลงอีกมากน้อยแค่ไหนก่อนที่ตลาดจะปิดตัวหรือว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้ย้ายทีมไปเลยในช่วงตลาดหน้าหนาวเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ โอเคแต่อีกคนนึงเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกเรียกกลับนะครับผมนั่นก็คือคนนี้นะฝั่งของเคดี้ปาเอสนะครับผมรายงานจากเลอกิฟนะโดยเชอริลโอลิฟบาเตนะครับผมมีการบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยฝั่งของเคนดี้ปาเอสเนี่ยเคยถูกยกย่องว่าเป็น wonderkid เลยนะแต่การที่ย้ายไปอยู่ที่สตราสบูร์กนะครับผมทำให้ เออมีไม่มีโอกาสลงเล่นได้มากเพียงพอนะหลังจากที่เชลซีเนี่ยเซ็นสัญญามาสิบล้านยูโรนะครับผมตั้งแต่อายุสิบห้าเนี่ยแล้วก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วนะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในทวีปอเมริกาใต้นะยังไงก็ตามการแจ้งเกิดของเอสเตบาบิเลียนในช่วงหลังเนี่ยได้กลบกระแสศักยภาพของปาเอสลงไปพอสมควรปาเอสเนี่ยกำลังประสบปัญหาในการปรับตัวกับชีวิตในฟุตบอลในยุโรปนะโดยกุนซือนะครับผมซาสบุกอย่างเช่นเรียมโรซิเนียเนี่ยยังไม่เชื่อมั่นว่าเขาพร้อมสำหรับบทบาทตัวจริงอย่างสม่ำเสมอนะแม้ว่าในเกมยูโรปาลีกแล้วก็เฟรนช์คัพนะเขาเนี่ยก็ยังถูกจำกัดบทบาทอยู่บนม้านั่งสำรองทีนี้เนี่ยสื่ออย่างเลอกิฟนะครับผมก็เลยตั้งคำถามว่าดีพอหรือเปล่าหรือว่าจะต้องถูกส่งกลับไปที่เชลซีนะโดยจะมีปัญหาเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนี่แหละถูกจับตามองและถูกตั้งข้อสังเกตอยู่ด้วยเหมือนกันนะก็ พูดยากว่ะนะก็สไตล์นักเตะอเมริกาใต้ก็ไม่คิดว่าโอ้โหมันจะ มันจะต้องมันจะเสเพเร็วอาจจะไม่เสเพมั้งอาจจะเหมือนว่าโอ้ติดเที่ยวอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับผมว่าสุดท้ายเนี่ยเคนดี้ปาเอสจะได้ถูกเรียกกลับมาที่เชลซีแล้วจะถูกปล่อยยืมต่อไปหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะอยู่ซาสบุกต่อไปเดี๋ยวรอดูกันมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ข่าวเยอะมากนะอย่างที่บอกนะครับผมก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไปด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะรายงานจากไซมอนจอห์นสันแล้วก็ฝั่งของสปอร์ตสื่อในสเปนนะครับผมโดยฮวนมานูเอลดีอาร์สนะครับผมอ่ะเปิดที่ไซมอนจอห์นสันก่อนเลยนะบอกว่าดิซาซี่เนี่ยมีทีมจากลีกเอิงเนี่ยสนใจยืมตัวนะแต่เชลซีเนี่ยอยากจะปล่อยทีมในอังกฤษหรือไม่ก็เป็นขายแบบถาวรเท่านั้นนะและทีนี้ ก่อนที่เรารู้กันเนี่ยก็คือเมื่อวานที่เล่าให้ฟังไปว่าเชลซีก็มีการเสนอให้กับบาร์เซโลนาด้วยนะฝั่งของสปอร์ตเนี่ยบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังมองหาตัวเลือกในแนวรับในตลาดหน้าหนาวนะหลังจากที่อันเดรคริสเตนเซนเนี่ยบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้านะครับผมจะต้องพักยาวโดยมีชื่อของอาร์เซลดิซาซี่เนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมานะแต่เป็นหนึ่งในตัวเลือกเท่านั้นแม้จะถูกมองว่าในเชิงฟุตบอลเนี่ยจากความแข็งแกร่งความเร็วและการเล่นบอลได้ดีเนี่ยแต่อุปสรรคใหญ่เนี่ยนี่คือเรื่องของค่าเหนื่อยเนื่องจากว่าดิซาซี่เนี่ยมีค่าเหนื่อยสูงนะและมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มาอยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซ มาเรสกาเชลซีเนี่ยจำเป็นจะต้องขายขาดเท่านั้นบาร์ซ่าเนี่ยซึ่งยังรอไฟเขียวในกฎการเงินอยู่นะครับผมจากลาลิก้านะจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยแม้ว่าดิวยืมตัวเนี่ยแต่แม้ว่าฮันซี่ฟลิกนะครับผมจะมีตัวเลือกอย่างกูบาซี่นะหรือว่าจะเป็นเอริกาเซียนะหรือการกลับมาของโรนัลด์อาราโคนะครับผมแต่สโมสรเนี่ยยอมรับว่ายังขาดเซนเตอร์แบ็กคุณภาพนะหลังจากการไปของเอ่ออีดิโกมาติเนสนะครับผมสุดท้ายเนี่ยบาร์ซ่าจะขยับขึ้นหรือไม่ก็ไม่ขยับนะทีนี้มันอยู่ในช่วงของของกรอบการเงินนะโดยเดโก้นะครับผมจะเดินเกมอย่างระมัดระวังและจะเสริมเฉพาะที่ตอบโจทย์ทั้งแท็กติกและก็งบประมาณด้วย ก็ง่ายๆเหมือนจะไม่สนใจนะถ้าตีความแบบนี้นะครับผมก็อาจจะมีตัวเลือกอยู่แล้วถ้าสมมติว่าอ่าถ้าสมมติเงินมันได้จริงๆอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการพูดคุยกันแต่ถ้าถามผมตอนนี้ผมคิดว่ายากนะสำหรับดิซาซี่ที่จะย้ายไปที่บาร์ซ่านะครับผมไม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่เขาต้องการอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะไปพูดถึงจอห์นเทอร์รี่กันหน่อยนะเมื่อวานเล่าให้ฟังไปแล้วนะโอ้โหตัดพ้อท้อใจในอาชีพโค้ชนะครับผมแล้วก็จะไม่มีไม่สนใจที่จะไปคุมแล้วแหละเออมีความสุขดีกับอาชีพกับการที่เป็นสตาฟโค้ชแล้วก็เป็นไกด์ๆเออเป็นเขาอะไรนะเป็นคนสอนเด็กๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่รายงานจากเดอะซันล่าสุดนะโดยนิวม็อกเลม็อกลี่นะครับผมมีการบอกว่าจอห์นเทอร์รี่เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกเรียกไปคุมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะจอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษแล้วก็ตำนานของเชลซีเนี่ยเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเนี่ยพิจารณาแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อมาแทนที่แกรี่โรเอตนะครับผมที่ถูกปลดไปก่อนคริสต์มาสนะโดยเทอร์รี่เนี่ยวัย สี่สิบห้า ปีต้องการก้าวไปสู่เส้นทางกุนซือแบบเต็มตัวนะและการคุมทีมในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยดูเป็นโอกาสที่สำคัญนะขณะที่ไมเคิลบีนนะครับผมอดีตกุนซือเรนเจอร์นะแล้วก็ คิว พี อาร์ เนี่ยเป็นอีกตัวเต็งด้วยเหมือนกันและเจ้าของสโมสรออกฟอร์ดเนี่ยเคยจับตาเชลเคยจับตาเทอร์รี่มานานแล้วนะครับผมและเขาเนี่ยเคยเข้าสัมภาษณ์ในตำแหน่งนี้มาก่อนในช่วงที่บอร์ดบริหารเนี่ยจะเลือกนะครับผมเดสบักกิงแฮมเนี่ยแม้ว่าเทอร์รี่เนี่ยปัจจุบันจะคุมทีมในรายการบอลเลอร์ลีกนะครับผมกับทีม ทเวนตี้ซิกเซอร์ส แต่เขาเนี่ยยังคงมีเป้าหมายชัดเจนในการเริ่มต้นอาชีพผู้จัดการทีมอย่างจริงจังและจะถูกพิจารณาอีกครั้งโดยบอร์ดของ Oxford United ด้วย ก็อย่างนี้ก็เลือกไม่ได้นะถ้าสมมติเขาจะชวนไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าไม่เอาอีกก็น่าจะเป็นปัญหาที่ตัวเทอร์รี่เองแล้วด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นอ้าวเดี๋ยวจับตาดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยเทอร์รี่จะได้ไปคุมทีมอย่างที่ต้องการด้วยหรือเปล่านะครับ โอเคเอาไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะกับป่าแลมหน่อยแล้วกันนะครับผมรายงานจากออปตาโจล่าสุดนะมีการบอกว่าทำสถิติในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับผมออปตาโจเนี่ยบอกว่าโคเวนทรีเนี่ยเป็นทีมที่สองนะที่เก็บได้มากกว่า ห้าสิบ คะแนนนะคือตอนนี้ ห้าสิบเอ็ด แต้มนะครับผมแล้วก็ยิงได้มากกว่า ห้าสิบ ประตูคือ ห้าสิบสี่ ประตูนะหลังจากผ่านครึ่งฤดูกาลของแชมเปี้ยนชิพต่อจากวูฟแฮมตันที่ทำได้ในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า นู่นเลยนะครับผมโอ้โหก็โดดเด่นมากๆตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับผมก็เตรียมที่จะขึ้นมาเป็นขึ้นมาเป็นทีมน้องใหม่นั่นแหละในในพรีเมียร์ลีกนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะว่าป่าแลมเนี่ยถ้าสมมติพาทีมขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยจะทำผลงานได้โดดเด่นแค่ไหนนะครับผมอ่ะโอเคเราให้กำลังใจช่วยป่าแลมของเราไปด้วยกันนะอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมมาคิดเห็นข่าววันนี้นะอ้าวลาเวียส่อโดนขายนะจะเป็นขายหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยถูกยืมไปนะครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะแล้วก็คิดว่ากองหลังนะครับผมของแรสนะอย่างฝั่งของยาเกนะครับผมสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะได้ซื้อมาไหมนะอ่ะแล้วก็ดูแล้วกันว่าไทริกจอร์จเนี่ยจะได้ย้ายออกจากทีมไปหรือเปล่าในช่วงตลาดหน้าหนาวนะคิดเห็นคลิปวันนี้ที่ไม่ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์เราคอมเมนต์ดูอย่างเหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ